โอ้นี่ครับมายืนรับลมเย็นๆในเต็นท์นะโอ้ลมโกรกเย็นสบายตลอดวันเลยครับโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สวนสมุยจุดชมวิวมุมสูงบ้านสระเกศเหมือนเดิมครับโอ้มาแต่งสวนนะโอ้โหนี่ลงยืนตรงนี้ฮะตรงจุด ตรงนี้ตรงจุดชมวิวเหมือนกันครับนี่ จุดชมวิวโอ้โหนี่ก็พระอาทิตย์เย็นๆแล้วครับช่วงนี้ ช่วงช่วง ช่วง พระอาทิตย์เย็นตอนช่วงเย็นครับ นี่ครับบรรยากาศนะ โอ้โหสวยมากเลยโอ้โห สวยจริง โอ้โหสวยมาก สุดยอด ต้นมะพร้าว โอ้โหสวย อันนี้จุดนี้ โอ้ สวยมากครับต้นมะพร้าว มะพร้าวชมบรรยากาศช่วงเย็น โอ้โหพระอาทิตย์ ส่องแสงเต็มที่นี่ครับ โอ้ สวยมาก โอ้สวยมากบรรยากาศมาชมเลยครับนี่โหนี่ผมเห็นแล้ว เห็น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 บรรยากาศ เห็นบรรยากาศโดยโดยรอบเลย เห็นรอบเลยเลยสามร้อยหกสิบองศาเลยตรงนี้โอ้โห บรรยากาศนี่สวย มาชมกันครับโอ้เยี่ยมสุดยอด เยี่ยม มันมีเต็นท์ด้วยมีเต็นท์อยู่กางเต็นท์รับลมครับไหมกางเต็นท์รับลมในวันนี้เนี่ยโอ้จุดจุดกางเต็นท์รับลมโอ้ โหลมโกรทั้งวันเลยครับนี่โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยโอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม สุดยอดเนี่ยสุดยอดสุดยอดโอ้ เดี๋ยวเดินเที่ยวทางโน้นไปเที่ยวทางโน้นก็ได้ครับ เดี๋ยวไปเที่ยวชมดู นะ นี่ลมเย็นๆเลยวันนี้นะ บรรยากาศดีมาก นี่ตรงตรงนี้กางเต็นท์ได้สบายเลย กางเต็นท์ได้เยอะเลย หลังใหญ่ๆได้เลย นี่คือบรรยากาศ โอ้ สวยมากเลย โอ้โหสุดยอดเลย เนี่ยเยี่ยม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  มาชมมาดูนะครับนะมาเที่ยวเกาะสมุยครับนะ นะเที่ยวเดินชมบรรยากาศในสวนด้วยโอ้โหนี่บรรยากาศในสวนต้นไม้เยอะ ต้นไม้เยอะ อ๋อพระเจ้าฟ้าเจ้าพระกับเจ้าเลื่อยมาเหมือนกันนี่มาเลื่อยอยู่ตรงนี้ผมเจ้าฟ้าอยู่โน่นครับ เจ้าฟ้าอยู่โน่น นี่ ชมบรรยากาศตรงนี้โอ้โห สุดยอดเห็นภูเขา ตรงนี้จะเห็นภูเขา โอ้โห ต้นสตอ ต้นภูดักยักษ์อยู่ ภูดักยักษ์อยู่บนต้นทุเรียนนี่นี่ โอ้โห บรรยากาศดีมาก โอ้โหเยี่ยมเลย โอ้โหบรรยากาศสุดยอด เหมือนพระอาทิตย์กำลังจะ นั่นนะคล้อยคล้อยจะจะจะตกแล้วครับ นะแต่ยังไม่ตกครับนะช่วงนี้กำลังอากาศกำลังดีนะบรรยากาศดีมาก โอ้โห นี่ครับบนนู้นบนนู้นบนนู้นสวยตรงนั้นเห็นทะเลครับบนนู้นแต่เดี๋ยวค่อยขึ้นไปนะโอ้โหเยี่ยมมากเลยบรรยากาศ โอ้สดชื่นแจ่มใสมาก โอ้ได้ถ่ายถ่ายถ่ายรูปนี่ก็คือบรรยากาศทิวทัศน์โอ้เยี่ยมมากเนี่ยสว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 ย สวยมากโอ้เยี่ยมสุดยอด เนี่ยสุดยอดครับ นี่ครับ มาเที่ยวชมมาดูครับ บรรยากาศ นี่ นี่ โอ้ นี่ นี่นี่ชมบรรยากาศโน่นโน่น โน่นดูทิวทัศน์โน่นนะ ทิวทัศน์โน่นโอ้โห โน่น นะ บรรยากาศโอ้สุดยอดนะ ชมทิวทัศน์เนี่ย ชมทิวทัศน์ชมบรรยากาศเลยครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะสวยมากนะเยี่ยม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 นะมาเที่ยวชมกันดูนะโอ้โหได้บรรยากาศมากนะ นี่ครับนี่ครับ อ้าวนี่ครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวโอ้นี่ บรรยากาศนะ สุดยอดนะชมกันดูนะโอ้โหสวยมากนะ สวยมากครับนะอ่ะเยี่ยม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 นะโอเคครับนะ อ่ะวันนี้จะบรรยากาศรอบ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 เลยสามรอบสิบองศาครับโอ้โหสุดยอดเนี่ยโอ้โหดูเต็นท์ดูเต็นท์โอ้สวยมากเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะโอเคครับนะนะ นะ นะสวยมากครับมาเที่ยวชมกันดู